สวัสดีครับผมเจอกันในวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ในปี 64 นี้นะครับ ย่างเข้ามาเดือนกุมภาไปแล้วนะครับดวงกุมภาก็คือดวงดาว เป็นเดือนเขาเรียกถ้าเปรียบเทียบก็คือถ้าเป็นเดือนไทยก็เดือนยังอยู่ใน เดือน 3นะครับไทยอยู่ถ้าอยู่ในเรียกศาสตร์ในเกตตัว9ฐานก็อยู่ในก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องคดีความศัตรู แล้วคืออุปสรรคฝากหนามนะครับผม มาคราวนี้มาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับมี4ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งลาภะก็คือตำแหน่งภพลาภะก็คือตำแหน่งโชคลาภหรือตำแหน่งประสบความสำเร็จนะครับดวงดาวดวงแรกดาวแห่งความเป็นผู้นำนะครับดาวอาทิตย์นะครับ ดาวแห่งชื่อเสียงอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวศุกร์นะครับดาวแห่งของสวยๆงามๆดาวแห่งการเงินและความรักดาวแห่งศิลปะนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารดาวแห่งความขยันขันแข็งนะครับดูตัวนี้นะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวครูนะครูบาอาจารย์ดาวพฤหัสบดีก็คือเลข5จับ2ตัว3ตัวสุดท่านถนัดหรือตัวเดียวก็ได้นะครับ อาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับมีการวางตัวเลขแบบนี้แล้วมีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ แถมยัง แอดมานะครับมี2ช่องทางนะครับมีไลน์ส่วนตัวนะครับ0636297451นะครับอีกช่องทางหนึ่งนั่นคือ มีลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็เบอร์โทรนะครับบอกว่ามาจากศาสตร์ราหูพารวยจะขอเข้าลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับ ว่าอาจารย์ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขงานทั่วหน้านะครับผมสวัสดีครับผม